เพราะฉะนั้นพรรคการเมืองที่ว่ากัญชาเสรีเนี่ยถ้างานนี้นะทางสื่อมวลชนไม่ได้นะหรือทางสาธารณะไม่ได้นะเจ๊งนะพรรคนี้สมัยหน้าอาจจะไม่รับการเลือกตั้ง เพราะหลายคนก็บอกว่ากัญชาเสรีนั้นจะไปคำนึงถึงเศรษฐกิจอย่างเดียวไม่ได้ต้องคำนึงถึงสุขภาพด้วย ถ้ากัญชาเสรีเศรษฐกิจดีแต่เด็กเยาวชนติดกันงอมแงม นะเป็นภัยต่อสุขภาพคนกินเข้าไปในอาหารเกิดเป็นลมเป็นแล้งหรือเจ็บป่วยอะไร เรื่องนี้ก็เอาแค่นี้แล้วกันเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเมืองนโยบายกัญชาเสรี ตอนนี้ก็ไอ้นโยบายกัญชาเสรีของพรรคการเมืองพรรคหนึ่งกำลังโดนโจมตีอย่างหนัก ถ้าพรรคการเมือง พรรคเนี้ย ไม่สามารถพลิกเกมได้เนี่ยโอ้โหการเลือกตั้งครั้งหน้ามีปัญหา นะครับผมคงไม่ต้องบอกว่าพรรคการเมืองไหน เพราะฉะนั้นไอ้นโยบายกัญชาเสรี นะเพื่อการแพทย์เพื่อสุขภาพหรือเพื่อสันทนาการเนี่ยนักการเมืองคนนี้ต้องรีบแก้ปัญหาเร็วกฎหมายที่จะออกมาควบคุมการใช้กัญชาเนี่ยต้องเอาให้ดี เพราะตอนนี้ มันเป็น ปัญหาทางการเมืองไปแล้ว เพราะว่ามันเริ่มมีคนไปกินแล้วตายบ้างนักเรียนเมาบ้างอะไรต่างๆเนี่ยอันเนี้ยระวังว่ากัญชาเสรีเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องสันทนาการหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องการแพทย์หรือสุขภาพเพราะตอนนี้นักวิชาการต่างๆนักการเมืองก็เอามาแล้วใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเพราะฉะนั้นพรรคการเมืองที่ว่ากัญชาเสรีเนี่ยถ้างานนี้นะ แก้ปัญหาทางสื่อมวลชนไม่ได้นะหรือทางสาธารณะไม่ได้นะเจ๊งนะพรรคนี้สมัยหน้าอาจจะไม่รับการเลือกตั้ง เพราะหลายคนก็บอกว่ากัญชาเสรีนั้น นะจะไปคำนึงถึงเศรษฐกิจอย่างเดียวไม่ได้ต้องคำนึงถึงสุขภาพด้วย ถ้ากัญชาเสรีเศรษฐกิจดีแต่เด็กเยาวชนติดกันงอมแงม นะเป็นภัยต่อสุขภาพคนกินเข้าไปในอาหารเกิดเป็นลมเป็นแล้งหรือเจ็บป่วยอะไรต่างๆถ้าแก้ปัญหาไม่ได้นี่ก็ตาย นะพรรคที่เป็นเจ้าของนโยบายตอนนี้ก็ขู่ฟ่อฟ่อแล้วนะครับใครที่บิดเบือนเกี่ยวกับเรื่องกัญชาเสรีก็จะมีการฟ้องอันนี้เรื่องใหญ่นะครับ นะเรามองดูโอ้โหกัญชาเสรีจะมีมูลค่าเป็นแสนแสนล้านต่อปีประเทศเราจะร่ำรวยมั่งคั่ง พี่น้องประชาชนก็ไม่ต้องไรแค่ปลูกกัญชาส่งออกก็รวยกันแล้ว นะถ้ามองแค่นี้มันก็ถูกต้องก็รวยกันนะครับแต่ตอนนี้มันจะควบคุมยังไงล่ะ นะถ้าเกิดว่าเด็กนักเรียนไปกินไปอะไรต่างๆเข้ามาเนี่ยทำยังไงมันยุ่งไปหมดนะติดกัญชายังไม่รวมถึงคนเป็นโรคอะไรต่างๆกินเข้าไปแล้วมันมีปัญหาเรื่องสุขภาพ อันนี้แหละครับ เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับพี่น้องประชาชนคิดอย่างไรกับนโยบายกัญชาเสรี นะตอนนี้ พรรคฝ่ายค้านอะไรต่างๆก็เริ่มเอามาพูดกันแล้วครับถ้าแก้ปัญหาทาง ด้านการประชาสัมพันธ์ไม่ได้นะตายครับพรรค นะครับเรื่องกัญชาเสรีทำไมเนี่ย นะพรรคนี้อาจจะเมากัญชาตายก็ได้อันนี้ก็ฝากไว้อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ